วันนี้มันเกิดแฟนเราเราแอบซื้อรถพอร์ชอะให้แฟนนายว่าไงพอร์ชนายวันๆอะ
นายจะบ้าเหรอ นายไม่คิดว่าผู้หญิงจะหลอกให้นายไปเล่นๆใช่ปะ
เฮ้ยไม่หรอกเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเรารู้จักเขามาตั้งนานละ
งั้นเอางี้ นายลองเอารถคันนี้เป็นของขวัญให้แฟนนายดู
รถคันนี้มันรุ่นเก่าแล้วนะแล้วมันก็ไม่ค่อยดีแล้วด้วยอะ
ไม่เห็นมีอะไรไม่ดีตรงไหนเลย ของที่เขาได้มาฟรีๆอ่ะเขาจะคิดว่ามันไม่ดีเหรอ
แต่ว่า ที่รักคุณบอกผมใช่ไหมว่าคุณอยากได้รถอะดูนี่สิ
ทำไมคุณเอารถเก่าๆมาให้ฉันเนี่ย ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าฉันน่ะอยากได้รถพอร์ช
ที่รักกว่าผมจะทำงานเก็บเงินซื้อรถพอร์ชให้คุณได้อะก็คงนานอะ
โอ๊ยซื้อรถให้ฉันทั้งทีอ่ะจะซื้อมือสองเนี่ยนะ ไม่ใช่สิ มือสามมือสี่แล้วมั้ง
แต่ว่าเราอะ
แล้วนี่คุณแต่งตัวอะไรเนี่ย กระเซาะกระเซิงไปหมด อย่าทำให้ฉันมาอับอายขายขี้หน้าได้ไหม
แต่ว่า
ใส่หัวไปได้แล้ว เดี๋ยว เอารถเก่าๆของคุณอะกลับไปด้วยนะ น่าอายชะมัด
คุณ เฮ้ย แหวนเพชรวงนี้ฉันซื้อให้เธอเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้ฉัน เยี่ยวเนี่ยนะแฟนเก่าจนๆของเธอถึงขั้นเช่ารถพอร์ชมาทำไมไม่เช่ารถถังมาล่ะ มองหน้าผมทำไมหน้าผมเหมือนนายกเหรอ
วันนี้เป็นวันเกิดนางฟ้าของผม
นี่คุณดูสิ ผมซื้อแหวนเพชร30 กะรัตให้นางฟ้าของผมไหนอะของขวัญของคุณ
แล้วฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้รีบไสหัวไปแล้วเนี่ย ยืมรถใครมาอีกล่ะ
รถคันนี้ผมเป็นคนซื้อเองซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณไงล่ะ
ดูก็รู้ว่าปลอม
ใช่ ดูก็รู้ว่าปลอม คุณน่ะปลอม แต่รถเนี่ยของจริง
งั้นคุณดูเล่มรถไหมล่ะครับว่าเป็นชื่อของใคร
เป็นของที่รักจริงๆด้วยอ่ะเอากุญแจรถมาให้ฉันเร็ว
ตอนแรกผมจะให้คุณแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจละ